อีกอย่างนะครับที่เพื่อนๆที่สมัครมาเป็นดีลเลอร์ กับทีมงานของเรานะครับ ก็จะได้ใช้บอทนะครับบอทก็คือ AI นะครับ แค่เพื่อนๆไปสร้างกลุ่มเหมือนที่ผมสร้างเนี่ยครับ แล้วผมก็จะส่งบอทไปช่วยนะครับ อย่างเช่นพิมพ์ว่าสวัสดี รายการต่างๆก็จะขึ้นมานะครับนี่ครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อย่างเช่นข้อ1พบบอส ก็พิมพ์เลข1เข้าไป นี่ครับบอสก็จะมานะครับ ก็คุยกันไป อยากจะดูวิดีโอของใครของคุณหนุ่มกดเลข2นะครับ เลข3ตามเมนูที่บอกเลยครับนี่ครับ มันทำให้ง่ายในการ เชิญหรือว่าให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นอยากจะพาคนเข้าซูมนะครับ เพื่อไปดูการไลฟ์สดก็กด7นะครับ โดยที่เราไม่ต้องอธิบายมาก พาเพื่อนเข้ามาดูนะครับมันก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ครับ ให้เราดูนะครับ ซึ่งทำให้เราง่ายในการเชิญคน หรือเชิญผู้สนใจนะครับสำหรับผู้ไม่สนใจเราก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ หรือว่าเราจะได้อะไรบ้างอย่างเช่นกดเลข8เงี้ยก็จะขึ้นมานะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะได้เมื่อสมัครเป็นดีลเลอร์โครงการซิมปันสุขนะครับ ก็อธิบายรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แค่คุณเข้ามาเรียนรู้นะครับ สิ่งที่คุณได้ไปนะครับ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ผมรับรองได้เลย คุ้มเกินคุ้ม กับการเป็นดีลเลอร์หรือศูนย์บริการออนไลน์ กับโครงการ ซิมปันสุขนะครับ กับค่ายโทรศัพท์น้องใหม่ที่ชื่อว่า Feels นะครับ 1,500 บาท เก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับ คุณไม่ได้เสียเปล่านะครับ คุณได้ซิมได้ค่าโทรได้เล่นอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างนะครับดร.เริงฤดีลักษณะขุดบอสของเรานะครับ ออกมาช่วยเหลือเพื่อให้คนไทยมีรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักคนที่ชวนคุณเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ